รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บินเอ่ยฉันจะบิน ตามแรงลมจะพา ปีกจะบินเอ่ยฉันจะบิน ไปตามแรงของใจ ลมเอ่ยหนุนและนำเป็นพลังยิ่งใหญ่ส่งให้บินไกลฉันจึงบิน ไปจนถึงขอบฝัน แม้ฉันรู้เส้นทางจะไป แต่ก็คงเท่านั้น เพราะถ้าฉันไม่มีแรงใจ อาจไม่มีวันนี้ ขอบคุณสายลมที่ยังพัด แม้จะนานนานนานส่งให้ฉันไปสุดขอบฝัน ฉันจะจำไม่ลืมด้วยหัวใจ ด้วยรักของสายลม ด้วยรักของสายลม
พ่อไปซื้อรถมาแล้วเหรอ
ช่วงนี้เครือนี่ดวงขึ้นนะ มีแต่คนอุปถัมภ์ งานก็มีลินช่วย เรื่องพ่อก็มีพี่วัดช่วยอีก
นี่อลินเพื่อนสนิทฉันค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริง ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
เมื่อไหร่ เราจะแต่งงานกันคะ
คือตอนนี้ผมยังไม่พร้อมนะ ยังไม่มีอะไรเลยอะกู
วันนี้ทำอะไรเหรอ ทำอะไรกิน
ต้มยำไก่บ้านค่ะแม่ เห็นแม่บอกว่าอยากทานหลายวันแล้วอะค่ะ
ดี เอาเปรี้ยวนำนะ คราวที่แล้วมันจืดชืดไปหน่อย
ค่ะแม่ แม่คะ แม่จะให้ช่างเขามาคุยเรื่องซ่อมหลังคาบ้านวันเสาร์เลยดีไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมามันจะไปกันใหญ่
ค่ะแม่ แต่ว่า วันเสาร์กุไม่อยู่นะคะ กุรับจอบพิเศษอะค่ะ ต้องไปช่วยพี่โนตเขาทำงาน แต่ว่าพี่สินีแฟนพี่โนตเขาก็ไปด้วยนะคะ
วันหยุดทีไรไม่เคยอยู่เป็นเพื่อนแม่เลยสักครั้งหนึ่งจะต้องหาเรื่องออกข้างนอกตลอดเลยนะแม่กุ
มันเป็นงานนะคะแม่ จริงๆ กูก็ไม่อยากไปหรอกนะคะ แต่เกรงใจพี่โนตเขาอะค่ะ
นี่ยายกุ
ค่ะแม่
ต้องจำเอาไว้นะ ว่าเราเน่ะเป็นผู้หญิง ต้องรู้จักรักเนื้อรักตัว อย่าปล่อยตัวเผลอตัวเผลอใจให้กับใครๆเข้าไป ผู้ชายสมัยเนี้ยมันดีซะที่ไหนล่ะ มีแต่เลวๆทั้งนั้น ถ้าแกไปเสียตัวให้กับใครเขาแล้ว แล้วเขาเกิดทิ้งขึ้นมาน่ะ เราจะมีปัญญาที่จะช่วยตัวเองหรือไปร้องแลกอะไรกับเขาไหม อย่างมาก ก็นั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่า ที่แม่บอกเนี่ย ก็ระวังตัวเอาไว้ด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ ไปทำงานเหรอ
ครับ
วันเสาร์ก็ทำงานด้วย ยายกูก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าใช่ไปทำงานที่เดียวกันหรือเปล่าจ๊ะ
คงไม่ใช่หรอกครับ พอดีผมรับจ็อบแปลพิเศษของที่อื่นเขาไว้
อ๋อฉันงั้นนึกว่าทำงานอยู่ที่เดียวกัน พักเนี่ยไม่รู้ยายกูเป็นอะไรนะเงียบๆซึมๆไม่ค่อยพูดค่อยจา เขามีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานหรือเปล่าพอจะรู้ไหมจ๊ะ
ไม่ทราบนะครับ
หรือก็ทำงานที่เดียวกันจะพอรู้อะไรบ้าง
คุณนายครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับ พอดีนัดเขาไว้10 โมงมันใกล้เวลาแล้ว
จ้ะ
น้ำค่ะคุณ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวดิฉันไปเรียนคุณนพเก้าให้นะคะว่าคุณมาแล้ว
ไม่เป็นไรก็ได้ครับพอดี ผมนัดแกไว้ตอน10 โมงนะครับผมมาก่อนเวลา
ค่ะ
รอนานหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับผมเพิ่งมาถึง
แล้วคุณ plan หรือยังคะว่าคุณจะพาฉันไปไหน
แล้วคุณอยากไปไหนนะครับ
ฉันให้คุณเลือกแล้วกันค่ะ
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าที่ที่ผมอยากพาคุณไปคุณก็อยากไปด้วย
คุณไม่รู้หรอกค่ะ จนกว่าคุณจะได้ลอง วันนี้ฉันจะให้คุณเป็นคนขับ ฉันอยากนั่งสบายๆสักวัน
นี่เอาจริงเหรอครับ
เลือกหรือยังคะว่าจะเอาคันไหน คันนี้เหรอคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริง ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
เหมือนที่พี่นวดบอกเลยอะ ว่าเนี่ยซึมมาตั้งแต่ที่ทำงานแล้วเป็นไรเปล่า
ผมรู้ว่าคุณเนี่ยเบื่อคนเยอะๆ ผมก็เลยพามาที่นี่
ขอบคุณนะคะที่พาฉันมาที่นี่
ขอบคุณสายลมที่ยังพัด แม้จะนานนานนานส่งให้ฉันไปสุดขอบ บินเอ่ยฉันจะบิน ตามแรงลมจะพา ปีกจะบินเอ่ยฉันจะบิน ไปตามแรงของใจ ลมเอ่ยหนุนและนำเป็นพลังยิ่งใหญ่ส่งให้บินไกลฉันจึงบิน ไปจนถึงขอบฝัน แม้ฉันรู้เส้นทางจะไป แต่ก็คงเท่านั้น เพราะถ้าฉันไม่มีแรงใจ อาจไม่มีวันนี้ ขอบคุณสายลมที่ยังพัด แม้จะนานนานนานส่งให้ฉันไปสุดขอบฝัน ฉันจะจำไม่ลืมด้วยหัวใจ ด้วยรักของสายลม